ประสบการณ์แสนแพงของคนชอบดูดวง ตอนจบ จากความเดิมตอนที่แล้วที่คุณมดเริ่มมีอาการแปลกๆจนคนในบ้านเริ่มหวาดกลัวและคอยจับตามอง ในคืนวันพระคืนหนึ่ง พ่อกับแม่ของคุณมด จับได้ว่าคุณมด กำลังคลานเข้าไปในห้องพระ แล้วไปหยิบเครื่องถวายมานั่งกิน แล้วหลังจากคืนนั้นความวุ่นวายสงบลง แม่ของพี่มดก็กลับไปหาหลวงพ่ออีกครั้งพร้อมกันในตอนเช้า ซึ่งพี่มดก็เชื่อและทำตามแต่โดยดี คืนนั้นเธอไม่ได้กลับไปนอนที่ห้องนอนของตัวเอง เธอเลือกที่จะไปนอนกับแม่และพ่อในอีกห้องหนึ่ง ในตอนสายของวันต่อมาที่ทั้งบ้านนัดกันว่าจะไปหาหลวงพ่อที่วัด แต่แผนการนั้นที่นัดกันไว้ก็ต้องยกเลิกไปเมื่อพี่มดมีไข้ขึ้นสูงนอนตัวร้อนนอนสมอยู่ทั้งวัน แม่นั่งเฝ้าพี่มดอยู่ข้างเตียง ไม่ยอมห่างไปไหนด้วยความเป็นห่วง เธอพยายามกินยากินอาหารให้ตัวเองหายไวที่สุดเพื่อที่จะได้หายจากสิ่งที่เป็นอยู่ พอตกดึกเธอก็เริ่มมีอาการดีขึ้น ทำให้พอนอนหลับได้อย่างสบายใจแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดเธอตื่นขึ้นมากลางดึกเหมือนถูกเรียกอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เธอออกมาเดินเพ่นพ่านอยู่ในบ้านแต่เธอกลับรู้สึกว่าอยากไปหาใคร ไปหาใครสักคนใครสักคนที่เธอรู้ดีว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ใครคนที่เธอฝันถึงและมีสัมพันธ์ด้วยในเกือบทุกๆคืน เธอเดินลงมาที่ชั้นล่างหยิบกุญแจรถขับออกไปกลางดึกโดยไม่มีใครทันได้ออกมาห้ามเพราะหลับกันหมดแล้วเธอออกมาเหมือนคนไม่มีสติเธอออกมาตัวเปล่ามีแค่ตัวเธอในชุดนอนและรถเท่านั้นกระเป๋าเงินหรือโทรศัพท์ไม่ได้หยิบมาด้วย เธอขับรถตรงไปยังบ้านของหมอดูคนนั้น แม้ว่าจะเป็นต่างจังหวัดแต่เธอกลับไม่รู้สึกว่ามันไกลแต่อย่างใด เมื่อมาถึงแล้วเธอเดินตรงเข้าไปในบ้านที่เปิดอยู่เหมือนรู้ว่าเธอจะมา เธอเดินตรงเข้าไปยังห้องที่เธอเคยไปเหมือนรู้ว่าต้องไปที่ไหนของบ้านหลังนี้ เมื่อไปถึงเธอก็ได้เจอกับหมอดูคนเดิม คนที่เธอตั้งใจจะมาหาเขาในสภาพที่เปลือยกายและแน่นอนว่ามันก็จบลงด้วยเรื่องเดิมๆอีกครั้งเพียงแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ฝันเท่านั้นเอง คืนนั้นทั้งคืนจนสว่างเธอไม่ได้หยุดพักแม้แต่น้อยแม้จะเริ่มรู้สึกเจ็บก็ตาม เมื่อฟ้าสางเธอที่เพิ่งหลับไปได้สักครู่ก็ตกใจจนตัวสั่นหันมองซ้ายมองขวาก็ไม่พบใครอีกครั้งที่เธอต้องรีบคว้ากุญแจรถของตัวเองแล้วออกจากบ้านหลังนั้นให้ไวที่สุดด้วยความหวาดกลัว เธอขับตรงมาถึงบ้านในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อเธอวิ่งเข้ามาจึงเห็นพ่อกับแม่นั่งรออยู่ที่โซฟาหน้าบ้าน ไปไหนมาลูกไม่มีใครเห็นเลยเนี่ยตกอกตกใจกันหมดเลยลูกเธอไม่ได้เล่าอะไรให้พ่อกับแม่ฟังเพียงแต่กอดท่านทั้งสองเอาไว้แล้วร้องไห้อย่างผิดหวังในตัวเองอีกครั้ง วันนั้นเธอไม่นอนต่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาหลวงพ่อคนเดิมที่เคยช่วยเธอมาครั้งหนึ่งคราวนี้ยกกันไปทั้งบ้านทั้งพ่อแม่และคนงานด้วยความเป็นห่วง เมื่อไปถึงก็ต้องถามหากุฏิหลวงพ่อเพราะไม่ได้นัดเอาไว้ล่วงหน้า เมื่อเดินไปตามทางที่เด็กวัดบอกหลวงพ่อรูปเดิมกำลังนั่งเล่นกับหมาวัดอย่างน่าเอ็นดู คราวนี้ไปโดนอะไรมาอีกล่ะทำไมมันแย่อย่างนั้น เพียงประโยคเดียวก็ทำให้คนทั้งบ้านรีบเดินเข้าไปกราบท่านเพื่อขอความช่วยเหลือ หลวงพ่อนั่งพินิจอยู่นานก็ยังไม่พูดอะไรออกมาเพียงแต่ถอนหายใจอย่างเวทนาก็เท่านั้น หลวงพ่อให้คนทั้งหมดนั่งรอที่แคร่ไม้นอกกุฏิท่านเข้าไปห่มจีวรให้เรียบร้อยแล้วเดินออกมาพร้อมกับไม้เท้าอันหนึ่งที่อยู่ในมือขนาดของไม้เท้าค่อนข้างจะใหญ่เมื่อเทียบกับตัวท่าน ความสูงนั้นเรียกได้ว่าพอดีกับตัวท่านเลย ท่านจึงสามารถวางมือไว้บนไม้เท้าได้อย่างสบายๆไม่ต้องก้มตัว เอา มานั่งนี่ ผู้ชายแข็งแรงแข็งแรงมาจับไว้ทีสิ หลวงพ่อใช้ปลายไม้เท้าจิ้มลงไปกลางกระหม่อมของพี่มดพร้อมบริกรรมคาถา ปลายไม้เท้าถูกลากผ่านลงมาจนถึงต้นคอของเธอพร้อมๆกับที่เธอเริ่มมีอาการสั่น สั่นรุนแรงจนคนที่จับไว้เริ่มจะเอาไม่อยู่ เธอรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอยากอาเจียนอีกแล้วคราวนี้หลวงพ่อเปลี่ยนมาใช้อีกด้านหนึ่งของไม้เท้าเอามาเคาะที่หัววนขวาเจริญพระพุทธมนต์ หลุดเถิด คลายเถิดอย่าได้เบียดเบียนกันเลย หลุดเถิดนะ ไปเถิดนะ อย่าสร้างกรรมกันอีกเลย สิ้นสุดประโยคนั้นพี่มดก็อาเจียนออกมาในทันที ดีที่อยู่นอกกุฏิทำให้ไม่เปื้อนมากนัก เศษอาหารร่วงลงกองอยู่ที่พื้น นอกจากนั้นยังมีน้ำมันสีเหลืองๆเขียวๆปนออกมาด้วย แต่ที่น่ากลัวที่สุดคงจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลุดออกมาด้วย พี่มดหยุดเล่าทำท่าผะอืดผะอมเหมือนจะอาเจียนออกมาอีกครั้ง เธอดูดน้ำอัดลมเข้าไปอึกใหญ่เผื่อมันจะช่วยให้ดีขึ้นบ้าง เรื่องนี้เล่าให้ใครฟังก็แทบไม่มีใครจะเชื่อจริงๆนะครับ หลังจากที่เธออาเจียนอยู่พักหนึ่งเธอรู้สึกหมดแรงแต่ยังคิดว่ามันมีอะไรติดอยู่ที่คอของเธอ เหมือนยังมีอะไรที่พยายามจะออกมาแต่ยังไม่หมด หลวงพ่อใช้ไม้เท้าในมือกระแทกลงไปกลางหลังอีกทีหนึ่งแบบเบาๆภาพที่เกิดขึ้นในวันนั้นหากไม่ใช่คนในเหตุการณ์มันก็คงยากเกินกว่าจะเชื่อได้ พี่มดอาเจียนออกมาอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เศษอาหารแต่กลับเป็นแมลง แมลงสีดำตัวเล็กๆมีหางยาวขนาดประมาณ1เซนได้ ล่วงลงมาจากปากของพี่มดมากองอยู่ที่พื้นคนงานในบ้านบอกว่าแมลงชนิดนี้มันมีชื่อเรียกแต่เป็นภาษาอีสานตัวพี่มดเลยจำไม่ได้ครับ ไปไปซะมาทางไหนก็ไปทางนั้น สิ้นเสียงของหลวงพ่อแมลงตัวนั้นก็วิ่งฝ่าวงคนในบ้านออกไปทางหลังป่าช้าไปหลังวัด ตอนนั้นพี่มดจำอะไรไม่ค่อยได้มันเลือนรางมึนๆเบลอๆพี่มดได้พักหายใจครู่หนึ่งจนดีขึ้นเธอคลานเข้าไปกราบหลวงพ่อด้วยความศรัทธายิ่งที่ช่วยชีวิตเธอไว้ถึงสองครั้งสองครา หลวงพ่อยื่นเอาน้ำมนต์ให้ดื่มเธอบอกว่ามันเย็นมากเย็นกว่าน้ำในตู้เย็นและสดชื่นมากกว่า เรี่ยวแรงที่หายไปเริ่มกลับมาเริ่มดีขึ้น หลวงพ่อยิ้มอย่างเอ็นดูพี่มดเหมือนเห็นลูกเห็นหลาน หนูจะเป็นอะไรอีกไหมคะหลวงพ่อ อาตมาช่วยได้เท่านี้นะโยม มันเกินกิจของสงฆ์ หลวงพ่อบอกเอาไว้เท่านั้นแต่ก็ยังให้ตะกรุดเก่าๆมาเก็บเอาไว้อันหนึ่งโดยกำชับไว้2ข้อ 1 คือห้ามให้ตะกรุดนี้ห่างตัว และข้อ2คือหลังจากนี้เธอต้องรักษาศีลหมั่นทำบุญไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยๆ เมื่อจิตมีกำลังเมื่อบุญวาสนาถึงพร้อมทางออกจะวิ่งเข้ามาหาตัวเธอเอง เธอรับคำอย่างหนักแน่นและทำตามคำแนะนำนั้นเรื่อยมา เธอตะเวนไปตามเทวาลัยและศาลต่างๆสร้างบุญไม่เคยขาดทั้งกับพระและผู้ตกยาก คืนหนึ่งเธอเหมือนถูกเรียกอีกครั้ง เธอได้ยินเสียงของหมอดูคนนั้นเรียกชื่อเธอ เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวหรือลอยอยู่ในอากาศเธอก็ไม่แน่ใจ พี่มดกำตะกรุดของหลวงพ่อไว้แน่นหลับตาสวดมนต์เท่าที่ตัวเองจะพอนึกออกแต่เสียงเรียกนั้นยังคงดังก้องอยู่จนเธอเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว ในหัวของเธอได้ยินเสียงระฆังดังแทรกขึ้นมา เป็นเสียงระฆังวัดเธอแน่ใจเสียงนั้นกลบเอาเสียงเรียกของชายคนนั้นจมหายไปจนที่สุด จนห้องของเธอนั้นกลับมาสู่ความเงียบสงบดังเดิม เธอได้ยินเสียงเรียกอีกหลายครั้งแต่มันก็ไม่เคยสำเร็จหลายครั้งอีกเช่นกันที่เธอเห็นหญิงสาวร่างเปลือยเปล่าขึ้นอืดคนนั้นมายืนอยู่นอกรั้วบ้านมองตรงขึ้นมาที่ห้องของเธอ เธอเล่ามาถึงตรงนี้ก็คงจะครบเรื่องราวทั้งหมดแล้วที่เกิดขึ้น เธอถามผมว่ามันคืออะไร และพอจะรู้อะไรบ้างไหมตลอดเวลาที่ผมนั่งฟังเรื่องเล่าจากเธอในความคิดของผมผมเห็นภาพหนึ่งอย่างชัดเจน ผมหยิบเอาสมุดเล่มเล็กๆที่ติดตัวไว้ตลอดออกมาวาดรูปให้เธอดู ผมเคยเห็นของลักษณะอย่างนี้แต่มันแปลกกว่าที่ผมเคยเห็น มันคือวงลัคนาที่เขาไว้ใช้ทำนายดวงกัน แต่มันมีมุมอื่นที่เหมือนถูกดัดแปลง ตัวอักษรบางตัวกลับด้านบางก็ทิ่มลงผมอ่านไม่ออกแต่มันเห็นอย่างชัดเจนจึงวาดภาพตามสิ่งที่เห็นพอเธอเห็นภาพที่ผมวาดออกมาเธอก็เผลออุทานออกมาเสียงดังกลางร้านเธอบอกว่ามันคือวงลัคนาที่หมอดูคนนั้นเขียนให้เธอเป็นครั้งแรกในวันที่ไปดูหมอ ผมถามหากระดาษแผ่นนี้ว่าอยู่ไหนหรือว่าถูกทำลายไปหรือยัง เธอบอกว่าหมอดูคนนั้นเก็บเอาไว้ เขาให้เขียนชื่อจริงนามสกุลจริงเอาไว้ด้านหลัง แล้วลงลัคนาตามศาสตร์ที่เขาร่ำเรียนมา จากนั้นใช้ยันสีแดงประกบทับแล้วใส่พานพุ่มเล็กๆเอาไว้พิธีกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการบูชาดวง หมอดูบอกไว้อย่างนั้นเธอเลยยกขันจรดหัวกล่าวคำตามหมอที่พูดนำ เธอพอจำได้ลางๆข้าพเจ้าชื่อ อนุญาตให้ สามารถรับรู้ตรวจดวงชะตาของข้าพเจ้าได้ โดยไม่มีข้อแม้ แล้วตามด้วยคาถาสั้นๆอีก 2-3 จบน่ะ หมอบอกว่ามันเป็นการขออนุญาตเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขาได้เห็นได้บอกในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็เก็บผ่านพุ่มนั้นไว้ที่ตัวเองไม่ได้ส่งคืนให้เธออย่างใด หลังจากนั้นหมอก็เริ่มตรวจดวงชะตาตามพื้นฐานแต่สิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาทำคือการชำแหละดวงศาสตร์พยากรณ์ต้องยอมรับว่ามีหลายแขนงและมีทั้งขาวและดำ หลายคนใช้เพื่อช่วยเหลือหลายคนใช้เพื่อหากินและหลายคนใช้มันมากกว่านั้น ในบางศาสตร์ที่ค่อนข้างจะลึกและละเอียดผู้ชำแหละดวงชะตาจะไม่เพียงรู้พื้นดวงหรืออุปนิสัยแต่เขาจะรู้ถึงนิสัยใจคอจุดอ่อนจุดแข็งและเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตแต่ใช่ว่าจะมีคนทำอย่างนี้ได้มากมายนักเรียกได้ว่าเป็นส่วนน้อยเหลือเกินเพราะต้องผ่านการเรียนรู้มาอย่างถูกต้องและต้องได้วิชาที่เป็นของจริงมาเสียก่อน เมื่อรู้จุดอ่อนแล้วก็ไม่ยากที่จะกระทำอันใดให้เป็นไปตามความประสงค์ของตน การทำเคล็ดต่างๆหลอกล่อให้เจ้าตัวเผลอแล้วก็รับนั้นรับนี้เข้าไปมันเป็นสิ่งที่ง่ายดายมาก ผมจะยกตัวอย่างเรื่องนี้ให้ฟัง หากจุดประสงค์ของหมอดูคืออยากได้ร่างกายของคนคนนี้สิ่งที่เขาจะทำก็มีเพียงการคำนวณเพื่อให้ได้มาซึ่งวันที่เขาจะสามารถทำเคล็ดได้ เมื่อได้วันเวลามาแล้วเขาจะต้องนัดเจ้าตัวมาทำเพิ่มเสน่ห์หรือปลุกกำหนัด ในวันเวลาที่เจ้าตัวเจ้าของดวงชะตาอยู่ในเรื่องของกามอารมณ์ หรือหมายถึงช่วงที่มีความต้องการมากเป็นพิเศษโดยอิทธิพลของหลายๆอย่างพอผมพูดอย่างนั้นเข้าพี่มดก็เข้าใจได้ในทันทีถึงวันแรกที่เธอเสียตัวให้หมอดูคนนั้น ทำไมเขาต้องบังคับให้เธอมาหาในวันและเวลาที่เขาต้องการเท่านั้น หลายครั้งที่เธอรับของมาและหลายครั้งที่เธอทำพิธีกับเขา การขออนุญาตดูดวงอะไรนั่นมันไม่ใช่แต่แรกแล้ว แต่มันคือการฝากดวงไว้กับหมอดูมันเป็นเหมือนการให้สิทธิ์เขาในการกระทำอะไรกับเราก็ได้เหมือนกับการฝากขวัญทางออกในเรื่องนี้มีอยู่อย่างเดียวก็คือต้องเรียกขวัญคืน ใครที่มีขวัญของเราอยู่ในมือเขาจะสามารถสวดเรียกจิตเราได้ สามารถส่งผีส่งพรายมาคุมมาเรียกก็ย่อมได้ ตรงนี้คงเป็นคำตอบในเรื่องของเสียงเรียกในหลายๆคืนที่พี่มดได้ยิน ในทางกลับกันถ้าเขาไม่ได้อยากได้ร่างกายเขาก็สามารถทำให้ชีวิตเราแย่ลงเพื่อกลับไปหาเขาให้เขาแก้ก็ได้เช่นกันเขาก็จะได้เงินได้ทองหลายๆรอบ อีกวิธีหนึ่งคือการทำดวงเมืองเขาใช้ศาสตร์นี้ในการวางดวงเมืองมาแต่โบราณให้สอดคล้องกับเจ้าฟ้าเจ้าดินวันขึ้นของราชวันเถลิงต่างๆสัญลักษณ์ประจำพระองค์วัดประจำพระองค์ทุกอย่างล้วนมีที่มาที่ไป กลับเข้ามาที่เรื่องของพี่มด พี่มดรู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรแต่ทางออกมันจะเป็นอย่างไรล่ะ ทำไมหลวงพ่อถึงไม่เลือกที่จะช่วยเธอตั้งแต่ตอนนั้น จริงอย่างที่ท่านว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์แต่มันคงเป็นเรื่องของฆราวาสอย่างเราๆที่ต้องวุ่นวายกันไปหลังจากนั้นผมก็พาพี่มดเดินไปที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งไม่ไกลจากตรงนั้นมากนัก ที่ตรงนั้นทุกคนคงจะทราบกันดีว่ามีเทวรูปของมหาเทพอยู่สองพระองค์หนึ่งคือพระพิฆเนศและอีกองค์นั้นยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าเป็นพระตรีมูรติหรือว่าพระสทาศิวะ อย่างไรก็ตามที่ตรงนั้นมีกระแสที่ดีและค่อนข้างจะรุนแรงผมพาเธอเดินเข้าไปสักการะทั้งสองพระองค์ก่อนที่ตรงหน้าพระสทาศิวะ ผมขอเรียกอย่างนี้นะครับที่ตรงนั้นผมขอให้พี่มดอธิษฐานขอพรท่านผู้เป็นตัวแทนแห่งการทำลายเพื่อล้างสิ่งไม่ดีออกไป พร้อมกับตัวผมเองช่วยสื่อสารและเป็นสื่อกลางให้ในคราวเดียวกัน เมื่อได้รับกระแสอันน่ายินดีเหมือนเป็นการตอบรับความสำเร็จแล้วจึงพาเธอไปกราบขอพรพระพิฆเนศต่ออีกครั้ง ตามความเชื่อพระพิฆเนศเป็นตัวแทนแห่งความสำเร็จและพรอันประเสริฐนั่นหมายถึงอยากขออะไรท่านก็จะให้ถ้าเรามีวาสนา แต่อีกอย่างหนึ่งคือ งาของท่านที่หักออกมานั้นมีความเชื่อว่าเป็นตัวแทนของการเขียนวรรณกรรมและเรื่องเล่าหากอะไรที่ถูกจารด้วยงาท่านจะทรงอิทธิฤทธิ์และมีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นก็ลองขอให้ท่านขีดเขียนชีวิตเราดูบ้างจะเป็นไรล่ะครับ สิ่งที่ผมทำให้เธอนั้นมีเพียงแค่คำแนะนำที่ให้เธอกลับไปทำที่บ้านและการระวังตัว พวงมาลัยที่ผมขอให้เธอหามาถวายให้ท่านในวันนั้นหลังจากถวายเสร็จแล้วผมหยิบมาถือไว้ในมือก่อนเพื่อส่งต่อใจความนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อได้รับสัญญาณตอบรับนั้นแล้วผมจึงเด็ดเอาดอกมะลิดอกเล็กๆจากพวงมาลัยนั้นให้เธอกินเธอคงงงไม่เคยเจออะไรแบบนี้แต่ก็แปลกที่เธอทำตามแต่โดยดี พี่มดบอกว่าคืนนั้นเธออาเจียนแล้วอาเจียนอีกมีแต่สิ่งสกปรกออกมาเช่นเคยหลังจากที่เธออาเจียนออกมาหมดแล้วเธอบอกว่ามันโล่งเบาสบายกว่าทุกที ผมไม่ได้อธิบายอะไรให้เธอฟังมากนักนะครับเพียงแค่บอกไปว่า บางครั้งเราก็จำเป็นต้องใช้ทั้งพุทธคุณและเทวฤทธิ์ไปพร้อมๆกันจึงจะสำเร็จครับ และเรื่องสุดท้ายที่ผมฝากเธอเอาไว้ก็คือเธอต้องเรียกขวัญคืนจากหมอดูคนนั้น ผมให้เธอเลือกว่าจะให้ทางผมทำให้ก็คือผมจะพามาหาปู่ที่อยู่พิษณุโลกหรือจะไปหาทางทำเองหลังจากปรึกษาครอบครัวแล้วทางบ้านเลือกที่จะทำกันเองเพราะพ่อเธอเป็นคนเหนือมีพิธีที่สืบต่อกันมา อีกอย่างเขาก็คงไม่อยากให้ลูกสาวต้องมาเสี่ยงกับใครที่ไหนก็ไม่รู้อย่างผมด้วยกระมัง เรื่องนี้จบลงตรงนี้แล้วนะครับ เรื่องราวเหล่านี้อาจดูเหลือเชื่อเกินจริงแต่มันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในสังคมไม่หายไปไหน ศาสตร์เหล่านี้เป็นเหมือนเหรียญสองด้านจะใช้สร้างบุญหรือสร้างกรรมก็สุดแล้วแต่ผู้ใช้ ผมมีคำเตือนสำหรับคนที่ชอบดูดวงบ่อยๆนะครับ อย่างหนึ่งเลยก็คืออย่าไปดูบ่อยมากนักปีละครั้งก็พอแล้วถ้ามีการบอกวันเดือนปีเกิดหรือว่าชื่อจริงนามสกุลจริง หลังดูเสร็จก็ขอกระดาษนั้นกลับมาก็จะดีนะครับ แล้วอย่าไปทำพิธีอะไรตามเขามั่วซั่วมันอันตรายมากครับ เลือกหมอดูด้วยนะครับสมัยนี้หลอกลวงก็เยอะน่ากลัวด้วยครับ ปล.เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ปร.ค่ะ ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงหรือว่าให้ร้ายใครใดๆทั้งนั้นนะคะเพียงแค่เล่าเรื่องราวให้ฟังกันเท่านั้นเอง ชบาแก้วขอขอบคุณลอยชายและคุณตุ๊กพิมพัชชาและกลุ่มเขย่าขวัญวิญญาณหลอน